ล้อมาใหม่โอ้โหจากค่าย NICHE นะฮะตัวนี้เป็นลายชื่อว่า NICHE VICE นะครับผมตัวนี้เป็นสเปคนะฮะ อ่าเก้านิ้ว Offset 38 นะฮะส่วนด้านหลัง มาพร้อมกับสเปค สิบจุดห้า นะครับผม Offset เอ่อตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับผม Offset บวกนะฮะตัวนี้ เป็นล้อที่ ให้ความโดดเด่นดูทันสมัยดูหรูหรานะฮะใส่แล้วไม่ซ้ำใครนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นสเปคใส่รถเบนซ์นะครับผม บี เอ็ม ที่เป็นสเปคห้าร้อยสิบสองนะฮะนี่ดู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 ออฟลึกนะฮะ ดูหมุดนะฮะสวยงามจริงๆฮะ นี่ นี่นะครับส่วนของล้อหน้านี่เรามาดูคุณอะไรออฟลึกต่างกันนะฮะดูดูลึกความลึกนะฮะ นี่นะฮะความลึก ก็ถ้าใดที่กำลังมองหาล้อคุณภาพสักหนึ่งชุดใส่กับรถของท่านใส่แล้วเดี๋ยวผมบอกไปว่าไม่ซ้ำใครนะฮะก็ขอแนะนำเป็นล้อลายนี้เลยเอามาเลือกชมก่อนได้ครับ นี่มาเลือกชมก่อนนะฮะ สวยงามมากครับงั้นก็ฝากติดตามผลงานเราด้วยนะครับผมที่นึกถึงล้อแม็กนึกถึง WCR Racing Shop หนึ่งเดียวในภาคอีสานและในจังหวัดสุรินทร์ฝากติดตามด้วย